ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณพาไปดูในเรื่องของด่านตรวจที่จังหวัดลพบุรีกันหน่อย
อ่าถูกต้องค่ะ ช่วงนี้เนาะเขาเดินทางกันบ่อยนะคะคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดลพบุรีนะคะ เขาก็ได้มีการตั้งด่านตรวจเข้มนะคะ ตรวจจับปรับจริง ห้ามใช้รถควันดำค่ะ เพื่อลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ กรมควบคุมมลพิษโดยสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ เจ็ด นะคะ ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลพบุรี ตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองลพบุรีนะคะ สำนักงานขนส่งจังหวัดลพบุรี และเทศบาลตำบลโคกตูมนะคะ ก็ได้ดำเนินการตั้งด่านตรวจจับรถยนต์ที่มีควันดำบริเวณหน้าวัดศรีธรรมหน้าวัดศรีธรรมโสพลนะคะ ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลพบุรีค่ะ จังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการ กำกับดูแลเข้มงวดกวดขันนะคะ แล้วก็บังคับใช้กฎหมายกับยานพาหนะเครื่องยนต์ดีเซลที่ปล่อยระบายค่าควันดำเกินกว่าค่ามาตรฐานที่กฎหมายได้กำหนดไว้นั่นเองนะคะ
ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการให้ประชาชนนั้นบำรุงรักษาเครื่องยนต์ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นการลดผลกระทบฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมทั้งนี้เองทุกภาคส่วนนะตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีควันดำแบบนี้นะคะเขาก็จะบอกว่าปรับ
ค่ะ
ตรวจจับแล้วก็ปรับจริงด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถชนิดไหนนะคะยังไงก็ต้องให้ความร่วมมือกันนะคะในการเดินทางเนี่ยยังไงตอนนี้เนี่ยในช่วงของเทศกาลปีใหม่
อ่า ค่ะ ใช่ ค่ะ
ขับรถดีมีน้ำใจห่างไกลอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชม